สวัสดีครับผู้ชมของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจากน้องๆนะฮะมีถามมา ว่าแบบช่วยแนะนำพวกอุปกรณ์สำหรับ ทำเพลงบันทึกเสียงหน่อยประมาณนั้นอยากได้งบ ประหยัดประหยัดสำหรับคนงบน้อยเออก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันดูแล้วก็ลองลองดูแนวทางก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างมีรายละเอียดถ้าบอกว่าเราจะจริงจังมันก็ต้องแบบลงทุนนะนะมันคือการลงทุนบางอย่างมันก็ต้องแบบเต็มที่กับมันหน่อย <laughs> มันจะประหยัดไม่ได้เนื่องจากอุปกรณ์เขาก็ต้องมี ราคาที่คุณภาพนะเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน้าตามันจะเป็นยังไงที่ต้องใช้อะไรบ้างปะที่หน้าจอ มากันที่หน้าจอนะฮะเราจะเห็นว่า Audio Interface ถ้าเรา search คำว่า Audio Interface เนี่ย ในรูปของในหน้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขาจะขึ้น Audio Interface ที่มีคุณภาพขึ้นมาให้เราเห็นเห็นไหมใน ในเรื่องปกติเลยนะที่สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะฮะ ก็ต้องบอกว่า Audio Interface คือหัวใจหลักนะฮะของการบันทึกเสียงจริงๆแล้วถ้าบอกว่าเราต้องการจะประหยัดจริงๆในราคาแบบนั้นต้องหามือสองเอานะ มือสองจะดีกว่านะฮะก็คือพวกรุ่นที่ได้มาตรฐานทั่วไปพวกนี้เขาจะมี driver พิเศษที่เป็น driver ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วทำให้เราเห็นทุกโปรแกรมในการทำเพลงแล้วก็พวกเดี๋ยวนี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น Audio Interface ที่ได้คุณภาพนะฮะราคาก็ประมาณสัก สี่พัน ขึ้นไปอะนะหรือว่าอะไรเนี่ยนี้ตอนนี้ราคาต่ำสุดคือ Neva นะพวก Neva เนี่ย Neva อันนี้ <coughs> Neva Duo Neva Uno เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เขาให้ซอฟต์แวร์มา แล้วก็มี driver ของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงใน sample rate ที่เขาเขียนเอาไว้นะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเฮิรตซ์แต่ว่าก็คงไม่เต็มอะนะเพราะว่าตัวมันเล็กมากนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ก็คือเป็น นี่ฮะ Steinberg แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งสองสี่นะอันนี้เป็นสองสอง ก็ใช้ได้นะฮะราคาก็มัน สี่พัน ขึ้นไป ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ประมาณนั้นนะเนาะ คือตัวนี้ยังอย่างที่บอกคือมันคือหัวใจหลักที่เราจำเป็นจะต้องมีนะฮะถ้าบอกว่าเราจะประหยัด Audio Interface นี่คือจบเพราะว่า เราจะอัดเสียงก้องแก้งก้องแก้งไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่า ถ้าเราจะใช้โปรแกรมแบบ professional จริงๆที่ว่าเนี่ยเราจะเริ่มทำงานบันทึกเสียงไม่ว่าจะเป็นการทำสปอตโฆษณาการทำนู่นทำนี่หลายๆคนก็อยากจะได้เสียงคุณภาพสูงแต่ว่าอยากได้งบน้อยๆมันก็ ไม่ค่อยจะไปด้วยกันจริงนะเพราะว่า ตอนนี้ในตลาดที่ถูกสุดก็มี Neva จริงๆนะฮะ Neva Uno ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างตัวของ MIDI Plus ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่ว่าก็ราคายังสูงกว่าอยู่นะฮะแต่ถ้าบอกว่าเราจะจริงจังกับการบันทึกเสียงจริงๆนะฮะ ก็เลือกอุปกรณ์ที่แบบราคาที่ค่อนข้างสูงไปเลยนะฮะอย่างคนที่ดังๆคนนิยมใช้ก็เป็นพวก เนี่ยพวก Scarlett พวกอะไรนี้นะฮะนะ ก็จะมีหลาย gen ขึ้นมา ราคาก็ เห็นไหมฮะราคามันก็ต้องตามคุณภาพจริงๆ ถ้าบอกว่าเราได้พวกนี้มาเราก็จะไม่ต้องกังวลในการที่ต้องมาแก้ไข ไม่ต้องมา หาตรงนู้นตรงนี้จะแก้ยังไงดี เครื่องมันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ประมาณนั้น ถ้าพวกนี้ก็คือเสียบปั๊บเครื่องทำงานได้ แล้วก็ สามารถที่จะใช้งานได้ โดยที่ไม่สะดุดไม่ติดไม่นู่นไม่นี่ เราอยากจะอัดเสียงอุปกรณ์อื่นๆ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ track มันก็รองรับได้ แต่ถ้าบอกเราจะ ประหยัดงบด้วยการหา interface จีนนะที่เป็นแบบ ราคาต่ำๆล่างๆลงมาหน่อยที่ว่าเขาก็ทำเลียนแบบเนาะเขามี processor แต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะฮะผมก็มีหลายตัวที่แจกน้องๆไปราคาพันหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ อัดได้ไหมอัดได้คร่าวๆ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะ จริงจังอะไรกับมันมากประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าเราจริงจังเช่นเราจะอัดเสียงกีตาร์หลายๆ track ทำเป็นเพลงทำนู่นทำนี่ มีปัญหาแน่นอน อันนี้มีปัญหาไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวก็กระตุก เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็อะไรอย่างนี้นะมัน หรือบางที บางตัวก็ไม่รองรับกับโปรแกรมที่เราจะเปิดใช้งานพวก Cubase พวกอะไรเงี้ยมันจะไม่มี driver ที่ทำให้เรามองมันไม่เห็นนะมันก็จะไม่สามารถอัดเสียงได้ แต่ก็มีวิธีแก้ แต่มันก็ไม่ควรจะมาต้องแก้ เพราะว่าตัวมันเองมันไม่ได้สมบูรณ์ประมาณนั้นนะฮะถ้าทำงานก็มีความเสี่ยงที่จะเสียหายนะฮะอย่างที่ อย่างที่บอก เพราะว่าราคาก็ต้องตามคุณภาพจริงๆนะเห็นไหมเรา search คำว่า audio interface มาก็จะเจอเยอะเลยสำหรับ audio interface ที่มีคุณภาพเยอะๆนะราคามันก็แตกกันไปนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นไหนเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วหลักๆมันคือ preamp อะเนาะ preamp ในการขยายเสียงพวก อุปกรณ์เครื่องดนตรีอะไรต่างๆไมโครโฟนหรือว่าจะเป็นกีตาร์พวกอะไรมันคือ preamp นะฮะคือ preamp ทุกอย่างคือ preamp แต่ส่วนใหญ่ที่เขาขายขายกันเนี่ยหลักๆ คือซอฟต์แวร์ที่แถมมา <laughs> ซอฟต์แวร์ที่แถมมาเราจะได้เปรียบตรงนี้นะฮะอย่างเช่น ตัว Neva อย่างนี้นะ Neva Uno อันนี้มันมี สองรุ่น Neva Uno กับ Neva Duo เขาจะแถม Bitwig อย่างเงี้ยมันคือวิกตลอดชีพนะฮะเราก็สามารถลงทะเบียนใช้งานได้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถที่จะทำเพลงได้จริงๆ เหมือนกัน แต่ถ้าบอกว่าเราชอบค่ายที่เป็น Cubase อะไรประมาณนั้นก็จะต้องเป็นพวก Roland Cyberg แบบนี้นะ ยู อาร์ สองสี่ ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรซอฟต์แวร์จะได้ซอฟต์แวร์ที่เป็นของ Cubase แท้ แล้วก็อัปเดตได้ตลอดเวลาแบบนี้เหมือนกันนะมันก็จะมีหลาย ๆ รุ่นเนี่ยของ เอ่อ Scarlett พวกอะไรนี้เขาก็จะมีซอฟต์แวร์ให้ให้แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ซอฟต์แวร์อะไรนี้เหมือนกัน อื่นๆเราก็ต้องมาหาข้อมูลตรงนี้นะฮะอย่างพวก Logic พวกอะไรเนี่ยเขาก็มีซอฟต์แวร์ของเขาแล้วก็มีตัวโปรแกรมที่ Mastering อะไรต่างๆโอ้เยอะมากตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าที่เราได้มาแล้วมันใช้งานจริงมันไม่ใช่ไม่ใช่งานเถื่อนว่างั้น <laughs> แล้วก็ เนี่ยอย่างโวลต์อย่างอะไรเนี่ยราคามันสูงหน่อยแต่ว่า เรา ได้คุณภาพสูงตามนั่นเองนะฮะเวลาเราอัดเสียงแล้วมันชัดเจนเลยระหว่าง ของราคาถูกกับของที่ราคาสูงหน่อยมันชัดเจนมากๆนะฮะความแตกต่างมัน มากมายว่างั้นเถอะอ่าอย่างนั้นเราใช้พวก เอ่อเหมือนเราถ้าเราต้องการที่จะมาทำ cover สนุกสนุกขำๆเราก็ใช้แค่โทรศัพท์ก็ได้ต่อกับพวกเอฟเฟกต์อะไรก็จบเหมือนกันไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์แต่ถ้าบอกว่าเรา จริงจังกับมันอยากจะทำให้มันเป็นเพลงอยากจะทำ demo อัดเสียงให้คนอื่นหรืออัดเสียงให้ตัวเอง ยาวๆนะฮะก็ต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับที่ดีนะฮะประมาณนั้นนี่อย่างนี้เขาก็จะมีเป็นเซตให้เราเหมือนอย่าง มีเป็นเซตก็คือมีไมโครโฟนมีหูฟังอะไรแบบนี้จำเป็นต้องใช้ในกรณีที่เราเริ่มต้นใหม่ๆหูฟังจำเป็นนะฮะเพราะว่า ถ้าเรายังไม่มีลำโพง studio monitor นี้ studio monitor มันก็ มันก็แพงอยู่ประมาณนะ <laughs> อย่างยามาฮ่ามันก็ตัวละ แปดพัน แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทสองตัวมันก็เกือบ สองหมื่น อย่างเงี้ยมันก็ ต้องอย่างที่อย่างที่บอกมันคุณภาพมันตามราคาจริงๆเราจะใช้อย่างอื่นมาทดแทนก็ได้ในกรณีที่เราจะยังไม่มีเมื่อก่อนผมก็ใช้ลำโพงเดสก์ท็อปลำโพงคอมพิวเตอร์ธรรมดาทั่วไปลำโพงครีเอทีฟอย่างเงี้ยนะมันก็พันกว่าบาทอย่างเงี้ยก็มาฟังเสียงได้แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเราจะอัดเสียงเครื่องดนตรีเยอะๆพวกเบสพวกอะไรมันมีย่านเสียงที่แตกต่างกันไปมันเลยทำให้จำเป็นวันหนึ่งเราต้อง ทำเพลงจริงจังเราก็ต้องมี studio monitor ขึ้นมาแค่นั้นเองแต่ถ้าบอกว่าเราจะทำ demo ขำๆอัดเล่นกับเพื่อนได้ ก็ค่อยๆขยับนะฮะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆแต่หลักๆขอ Audio Interface หลักๆก่อนถ้าเราเป็นนักร้อง Audio Interface เป็นหลักเล่นกีตาร์อะไรก็แล้วแต่ Audio Interface ก็เป็นหลักอยู่ดี <laughs> เพราะว่าพวกนี้มันก็คือคุณภาพของเสียงเนาะประมาณนั้นที่เราจะทำได้แล้วก็อัดอัดเสียงเข้าได้ทุกโปรแกรมง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมาแก้ไขนั่นเอง Audio Interface เนาะ ส่วนหูฟังถ้าเราไม่มี พวกลำโพงใช้หูฟังก็ สะดวกดีนะฮะเราก็ฟังอยู่คนเดียวได้ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นก็ดีหูฟังมันก็หลักราคาประมาณหลักพันขึ้นไปประมาณนั้นนะบางตัวก็ยังมีเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยพวก Superlux อะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้นะผมก็มี Superlux ใช้ Superlux มันหกร้อยกว่าบาทแต่ว่าเสียงก็ตามนั้นนะมันก็ต้อง เพิ่มตามราคาจริงๆในในในรูปแบบของสตูดิโอเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เขาเขียนไว้นะมันรองรับย่านเสียงอะไรทำประมาณนั้นเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกว่าเราฟังแล้วเราเข้าใจเองอ่ะหูเราเข้าใจว่าอ๋อตรงนี้ย่านนี้ผมจะต้องปรับเพิ่มอีกหน่อย มันเหมือนแบบ sound engineer เนาะเขาก็ต้องแยกเสียงออกจริงๆนะถ้า sound engineer เขาจะแยกออกเสียงออกอย่างนี้คือเสียงนี้ร่องเสียงนู้นนี่มันก็ค่อนข้างเป็นรายละเอียด ประมาณนั้น แต่ถ้าบอกว่าเราไม่ได้แบบ ถึงขั้นขนาดนั้น ถ้าเราจะ mixing mix อะไรเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมที่ ช่วยเราได้เยอะ มันเลยทำให้ Audio Interface ที่มันแถมอะ แถมพวกซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยได้เปรียบมากๆ เพราะว่าเขามี Mastering มี อี คิว ให้เรามีทำอะไรให้เรา เราไม่ต้องทำอะไรเลย กดเข้ามาเลือกเอาเลือกแนวเพลงเลือกนู้นเลือกนี้เสียงเราก็จะดีง่ายๆเลยนะฮะเพราะว่าเขามี plug-in แถมให้เราแบบสุดยอดแล้วอะประมาณนั้น อันนี้สำหรับตัวที่มีราคานะฮะประมาณนั้น ถ้าบอกว่าเราเข้าไป ใน ตัว Audio Interface แบบนี้มันก็จะมีสเปคที่เขียนบอกเนาะเห็นไหม นี่สเปคที่รองรับ ที่หนึ่ง input หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะสองเอาสอง input เนี่ยเขาจะเขียนว่าเหมาะสำหรับใครประมาณนั้นนะเขามี preamp ที่ตัวนี้ค่าที่แบบปรับได้ถึง หกสิบเก้า เดซิเบลอะไรประมาณนั้นนะนะเนี่ยความละเอียดสูงสุดได้ ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์อันนี้ ต้องบอกว่า เขาทำได้จริง <laughs> มันต่างกับของงานจีนเนาะงานจีนบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็ ทำไม่ได้นะ ผมเคยทดสอบมาหลาย ๆ อันแล้วนะฮะมันเปิดแล้วมันก็ ไม่ไปนะฮะประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เขาบอกว่าเราจะใช้ Audio Interface ราคา พัน เอามาเทียบกับ Audio Interface ที่ได้คุณภาพอย่างนี้เขาราคา ห้าพัน กว่าใช่ไหม มัน มันเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะประมาณนั้น หลัก ๆเขาขอให้ได้มี Audio Interface ที่ราคา ที่แบบว่าสูงหน่อยนะฮะแล้วก็มีซอฟต์แวร์แถม อันนี้รู้สึกว่ามันจะมีซอฟต์แวร์หรือเปล่า อ่า อันนี้เขามีเห็นไหมมีอ่า มีซอฟต์แวร์ควบคุมออกแบบมีซอฟต์แวร์มาให้นะก็มี เห็นไหม Ableton Live มี Avid Pro Toon Artist นี่ซอฟต์แวร์ที่ นี่อย่างนี้เห็นไหมได้เปรียบตรงนี้เขามีซอฟต์แวร์ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องไปหา นะแล้วก็ใช้งานได้จริงตลอดชีพอย่างเงี้ยโอเคนะฮะผมเลยบอกว่าใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเราจะได้เปรียบนั่นเอง ส่วนอื่นๆก็แทบจะไม่ต้องมีอะไรในชุดก็มีไมค์หรือถ้าร้องเพลงก็ หูฟังสายแจ็คอะไรประมาณนั้นจบแล้ว นะหลักๆขอให้เป็น Audio Interface แค่นั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะฮะเนี่ยจะเป็นชุดแบบนี้ที่มีไมค์ให้มีอะไรให้แบบนี้ก็ใช้ได้นะฮะประมาณนั้นนี่ อันนี้ครบชุดเลย เก็บเงินนิดนึง เราจะได้แบบคุณภาพที่ที่ดีจริง ๆ แล้วก็ได้ซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้งานได้จริง แบบนี้ดีกว่านะ ไม่ต้องไปประหยัดงบ เก็บเงินไว้ก่อน แล้วก็ซื้อเอาสิ่งที่เราทำงานได้จริงดีกว่านะฮะอย่าไปซื้อไปเรื่อยๆ เสียดายเงิน <laughs> จริงๆ เสียดายเงินจริงๆ ผมมีทำรีวิวหลายตัวก็แจกน้องๆไปหมดแล้ว ไม่ได้มาเอาไว้เก็บไว้ใช้เองนะฮะ ก็เหมือนเราเท่าทิ้งไว้เฉยๆไม่มีไม่ประโยชน์ เอาไปให้น้องๆก็เผื่อเบิดไปศึกษาอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็แจกไปฟรีๆนะฮะ ก็ตอนนี้หมดแล้วไม่มีอะไรแจกแล้ว <laughs> หมดตังค์ด้วย โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องนะที่เข้ามาเนี่ย คุณภาพก็ตามราคาเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราใช้จริงๆก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ หูฟังไมโครโฟน สายแจ็ค audio interface เป็นหลักสำคัญนะ ประมาณนั้น ก็ลองเลือกๆดูว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่ ตั้งงบไว้ก่อน แล้วก็รอให้ได้จุดนั้นแล้วค่อยซื้อดีกว่านะฮะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ